วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสถานประกอบกิจการในจังหวัด จัดกิจกรรม ปรับ ปลูก ปัน วันแรงงานสร้างสุข ปลุกพลังจิตอาสา เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดอ่างทอง ประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ โรงเรียนวัดจำปาหล่อธรรมวิทยาทาน
กระผม นายสมควรสกุลเทวันพิทักษ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง
ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
2 การมอบทุนการศึกษาจำนวน 49 ทุน
โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธี
ทุนละ 500 บาทของสถานประกอบนักเรียนจำนวน 4 ตัว 5 การมอบอ่างล้างจาน
มีนายศักดาบรรดาศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
รวมจำนวนทั้งสิ้น 47,000 บาท
นายสกลแก้วปวงคำนายอำเภอเมืองอ่างทอง
สานนท์ จำกัดโรงงานผลิต ทราย
หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน
บริษัทนครหลวงคอนกรีตจำกัดหน่วยงาน
คณะครูเจ้าหน้าที่
CC อ่างทอง 3,000 บาท
และตัวแทนสถานประกอบกิจการในจังหวัดอ่างทอง
รอง เมล็ดพันธุ์ผัก และถังดับเพลิงตามลำดับ
เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 30 คน สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและสร้างความสัมพันธ์อันดี
ปัญญาและอีกหลาย ๆบริษัท ผู้เข้าร่วม ร่วมงานทุกท่านครับ
ระหว่างนายจ้างลูกจ้าง
ผมนายขจรเกียรติรัก
องค์กรนายจ้าง และองค์กรลูกจ้าง รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การแบ่งปันเพื่อสังคม ส่วนรวม ประชาชนมีความสุข ประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน ภายใต้พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสาน รักษา ต่อยอด โดยมีการมอบเสื้อตุ๊กตา ซึ่งเป็นเสื้อประจำจังหวัดอ่างทอง พร้อมหน้ากากอนามัย ให้กับนักเรียนเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง จำนวน 81 ชุด มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโดยผ่านผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวน 49 ทุน ทุนละ 500 บาท มอบเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อให้ทางโรงเรียนนำไปเพาะปลูก และนำไปประกอบอาหารตามโครงการอาหารกลางวัน มอบข้าวสารจำนวน 400 กิโลกรัม
บริษัทต่อไปนะคะบริษัทผลิตทรายนรสิงห์นะคะ
มอบโต๊ะเพื่อนำไปเป็นโต๊ะอาหารกลางวันของนักเรียนจำนวน 5 ตัว มอบอ่างล้างจานจำนวน
บริษัททราย 400 นะคะ
1 ชุด
ต่อไปนะคะนางสาวอติการปิ่นสุขนะคะ
และมอบถังดับเพลิงให้กับโรงเรียนจำนวน 3 ถัง ซึ่งในการจัดงานมีการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีการคัดกรองเบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุข
บริษัททองพาวเวอร์ 400 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ อ่างล้างทรายฆ่าเพื่อ นะคะ
มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้ร่วมงาน มีการจัดเจลแอลกอฮอล์เพื่อใช้ในการล้างมือ โดยผู้จัดและผู้ร่วมกิจกรรมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการทำกิจกรรม
ค่ะสถานประกอบการที่เข้าร่วมการเสียคืนมอบ
วันวิสาจันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน